สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้ก็ ขนมปังเนยสดนะครับของเวียดนามนะครับบั๋นหมี่เนี่ยเป็นขนมปังนะครับเตยนะฮะสด ก็ เป็นห่ออย่างนี้สำเร็จรูปนะอันนี้มันพองเพราะว่าอยู่ที่สปาครับ เป็นพื้นที่สูงนะครับมันก็เลยพอง นี้มาดูกันว่าเป็นไงบ้างครับนะฮะ ตอนแรกผมก็ ละเลยอันนี้ไปนะครับคิดว่าไม่เท่าไหร่แต่จริงๆเคยลองกินแล้วรสชาติใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเปิดกันครับ หน้าตาอย่างนี้ครับมียี่ห้อหลายอันเลียนแบบเป็นขนมปังเนยสดนะฮะ ต้องดูยี่ห้อเลยนะครับ นี่ครับเปิดออกมาแล้วฮะ หน้าตาดูดีมากครับ แล้วก็ซองมันพองๆอย่างนี้มันก็เลย ไม่เละนะฮะ อันนี้ผ่าดูก่อนครับ นี่โอ้โหข้างในเป็นไส้ครีมๆเลยเนี่ยฮะ ดูลักษณะแป้งแล้วโอเคเลยครับนะฮะ ขออนุญาตกัดนะฮะ อันนี้กัดยังไม่โดน ไส้ครีมเนยนะฮะ ก็ใช้ได้ครับนิ่มนะครับนิ่มเลย จริงถ้าเวฟสัก5 วินี่จะสุดยอดมากเลยครับ ใช้ได้ครับ หอมครับ คราวนี้มากัดให้มันโดนไส้ครับ อร่อยครับอย่างที่เคยกินนะผมเคยกิน ขนมปังเนี้ยไส้เนยสดของเวียดนามอร่อยมากที่เป็นสำเร็จรูป นะ ไม่รู้เขาทำยังไงเหมือนกันแต่ว่าคนเวียดนามเขาทำขนมปังเก่งนะฮะ เคยมีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า ทำ เค้กนี่ง่ายกว่าทำขนมปังเราทำขนมปังยากกว่าทำเค้ก อันนี้เขาก็บอกมา อร่อยครับครีมอร่อย อันนี้กินรองท้องได้ครับเวลาเดินทางนะฮะ ไปไหนมาไหนขึ้นรถลงเรือนะฮะ ยี่ห้อนี้ครับ รีวิวอาหารเพื่อนบ้าน AEC มาฝากกันครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ